สวัสดีครับนิพาติวโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ป .หก กันต่อนะครับ เรื่องรูปหลายเหลี่ยมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปที่หน้า ยี่สิบสอง นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ หก นะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดรูปสี่เหลี่ยม คิว อาร์ เอส ที โดยมีมุม Q เท่ากับมุม S และมุม R เท่ากับมุม T คิว อาร์ และ เอส ที ยาวเท่ากันและขนานกัน อาร์ เอส และ ที คิว ยาวเท่ากันและขนานกัน คิว เอส และ อาร์ ที แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ข้อใดต่อไปนี้เป็นไปไม่ได้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ จากโจทย์นะครับ มีรูปสี่เหลี่ยมที่ต้องพิจารณากันอยู่ สี่ ชนิดนะครับ ชนิด ที่หนึ่งนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอขออนุญาตทดไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ชนิดที่หนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ คิว อาร์ เอส ที นะครับ ที่สองนะครับ อันนี้เป็นที่หนึ่งนะครับ ชนิดที่สองก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ผืนผ้า นะครับก็เป็น คิว อาร์ เอส ที นะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะครับ คิว อาร์ เอส ที ชนิดที่สามนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับคางหมูมีหลายแบบนะครับอขอใช้แบบ ทั่วไปที่เราเจอกันนะครับคางหมูนะครับ คิว อาร์ เอส ที นะครับ ชนิดที่สี่ก็เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับเปียกปูนนะครับด้านเท่ากันสี่ด้านนะครับ คิว อาร์ เอส ที เหมือนกันนะครับ เอาจากนั้นนะครับ เราก็จะไปพิจารณาสมบัติที่เขาต้องการหานะครับ มีอยู่สี่ส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นมุมตรงข้ามนะครับ แล้วก็มีด้านตรงข้ามแล้วก็เส้นทแยงมุมนะครับมีสี่เหลี่ยมอยู่สี่ชนิดนะครับเอาชนิดที่หนึ่งก็คือสี่เหลี่ยมนะครับ จัตุรัสขออนุญาตใช้จอจานนะครับชนิดที่สองคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ชนิดที่สามก็คือสี่เหลี่ยมนะครับคางหมู และชนิดที่สี่ก็คือสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนนะครับเอาสมบัติสี่ข้อคือข้อที่หนึ่งก็คือ มุมตรงข้ามนะครับ ข้อที่สองคือด้านตรงข้ามคู่ที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สามคือด้านตรงข้ามคู่ที่สองนะครับ ข้อที่สี่ก็คือเส้นทแยงมุมนะครับ มาดูทีละส่วนนะครับ รูปที่หนึ่งครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มุมตรงข้ามเท่ากันนะครับก็จริงอยู่แล้วนะครับ เพราะมุมตรงข้ามมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนะครับ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือมีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ดังนั้นด้านตรงข้ามคู่ที่หนึ่งก็เท่ากัน คู่ที่สองก็เท่ากันนะครับ ส่วนสุดท้ายคือเส้นทแยงมุมนะครับ ก็จะจริงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเส้นทแยงมุมจะยาวเท่ากันและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับเอาต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ด้านมุมตรงข้ามก่อนนะครับ มุมทุกมุมเป็นมุมฉากครับ ดังนั้นมุมตรงข้ามก็เท่ากันนะครับ ด้านตรงข้ามคู่ที่หนึ่งนะครับ ก็ยาวเท่ากันอยู่แล้วนะครับเพราะยาวเท่ากันสองคู่ก็จะถูกทั้งสองข้อนะครับ เส้นทแยงมุมนะครับ แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน อันนี้ก็จะถูกด้วยนะครับ รูปที่สามนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ มุมตรงข้าม เท่ากันนะครับ ซึ่งข้อนี้ไม่ถูกนะครับ ด้านตรงข้ามนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ ทั้งคู่ที่หนึ่งแล้วก็คู่ที่สองนะครับ เส้นทแยงมุมนะครับ เมื่อด้านไม่เท่ากันมุมก็จะไม่เท่ากันด้วยนะครับ ไม่ถูกทั้งสี่นะครับ สุดท้ายนะครับ ขนมเปียกปูนนะครับ ขนมเปียกปูนนี่คือด้านเท่ากันสี่ด้านแล้วก็มุมนะครับ ตรงข้ามก็เท่ากันนะครับ ดังนั้น ข้อที่หนึ่งก็จะถูกนะครับ ด้านตรงข้ามเท่ากันอยู่สองคู่นะครับ ก็ถูกทั้งสองแล้วก็เส้นทแยงมุมนะครับ แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันก็จะถูกอีกนะครับ ดังนั้นข้อที่เป็นไปไม่ได้คือสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ก็คือข้อที่สามนี้นะครับ เห็นว่าข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ แค่ทบทวนสมบัติเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ